มาครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับรถ Lamborghini Huracan Evo นะครับ Squadra Corse นะครับนะเดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ ก่อนไปลงรายละเอียดนะฮะดูแล้วฉลุมานะครับ ลดน้ำหนักแน่นอนนะครับ เปิดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ นะครับ ล้อแม็กเป็นแบบ center lock นะครับ Huracan Evo นะครับ เป็นตัวแข่งใช่ไหม เข้าโอ้ภายในครับ ภายในสุดยอดเลยนะครับ ของแต่งจัดเต็มนะ อือหือ เข้าไปอีกได้ไหม เข้าไปนั่งได้ไหมอ่ะได้นะครับ ตัวถังถูกเสริมมาอย่างแน่นหนานะครับ โลเคสนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ อะไรเต็มไปหมดเลยนะ เป็นรถแข่งอย่างเต็มตัวเลยนะครับ แต่เป็นตัว Huracan Evo นะ มาครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับกับ Lamborghini นะครับ Squadra Corse Squadra Corse อะไรวะ Squadra Corse Huracan Super Trofeo Evo นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะ ชื่ออย่างยาวนะครับ มาเดี๋ยวลองขับเดิมๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเงียบให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเคครับ เป็นไงเสียงได้ไหม เดี๋ยวลอง top speed กันหน่อยดีกว่าครับ เดิมๆจะเป็นยังไง พุ่งไป นะครับ ไป ปื๊ด ร้อยเจ็ดสิบไปแล้วครับ โอเค ก็ดู ขึ้นเร็วกว่า Huracan ธรรมดาเยอะเลยนะครับ เกียร์หกชิดไปหน่อยนะ เกียร์ห้าเกียร์หก สองร้อย แปดสิบห้านะฮะ สองร้อยแปดหก แปดเจ็ดนะครับ ถึงสามร้อยไหมคันนี้ ชื่ออย่างยาวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านผิดหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปครับ โอ้โห สามร้อย ลากอย่างยาวเลย เอ้ย แต่การเลี้ยวเขาไม่ธรรมดานะครับ นิ่งเลย นะ ถึงจุดโดด ไปครับ อ่า เรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปแต่งคันนี้กันดีกว่าครับไป เอาครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับ Lamborghini Huracan Super Trofeo Evo นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นใช้เครื่องยนต์ วี สิบ ห้าจุดสอง ลิตร เอ็น เอ ให้กำลัง หกร้อยยี่สิบ แรงม้า พ่วงไปด้วยเกียร์ Sequential หก สปีด ส่งกำลังไปยังล้อหลัง และถูกจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เอาละสรุปก็คือมันคือ Huracan Evo ที่เอาไว้แข่งในสนามนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันแต่งอะไรกันได้บ้างนะฮะ น่าจะทะลุอยู่นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังซะด้วยนะครับ เอาละโอเคทำไปนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูในส่วนของเทอร์โบดีกว่า เป็นเทอร์โบคู่นะครับ ใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วนะครับ ก็ใส่ anti-lag เข้าไปนะครับ ฟังเสียงกันหน่อย โอเค พอได้เรื่องไหมล่ะ เบรกใส่เป็น race ไปเลยนะครับ ช่วงล่างเป็น race อยู่แล้วนะฮะ ยางติดรถก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะใส่ยางเดิมไปนะครับ ชุดเกียร์เป็นชุดเกียร์ Sequential หก speed นะครับ เราเพิ่มเป็น เจ็ด speed ไปเลยนะครับ ชุดแต่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เขาใส่มาหมดเรียบร้อยครับ ก็โอเคติดตั้งอุปกรณ์ครับ จาก หกร้อยสิบสอง แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ เอาละโอเคเรียบร้อยครับ แต่งกันยันเช้าเลยนะครับ สีเดิมก็สวยแล้วเนาะ สีเทาตัดเขียวเขียวเหลืองเหลือง เขียวเลมอนนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย ความแรงอย่างนี้ อื้อหือ อื้อหือ จัดมากครับ ไม่รู้ปรับ downforce เพิ่มได้ไหม เพราะว่า ตัวนี้เขาเน้น downforce อยู่แล้วนะครับ Lamborghini Huracan นี่จะ ชอบมีนิสัยคือ ท้ายปัดนะครับ คันนี้ก็ยังมีมาด้วยนิดนึงนะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามแข่งกันดีกว่านะครับ มาครับเจอกันกับ Street Racing นะครับ แหมลายเดิมเขาสวยแล้วเนี่ย เท่เลยครับ อ้าววันนี้ไม่มีพายุนะครับ สบายเลย ไปครับ แป๊บเดียวเกียร์หกครับ shift อย่างเร็ว โอ้ย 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 นี่เป็นไง เป็นไง การเลี้ยว เรียบร้อยครับไม่โดน checkpoint มาครับมาใหม่โอ้โหขวางอีก เรียบร้อยเหมือนกันครับเข้า checkpoint ได้โดนรถชาวบ้านอีก สไลด์ทิ้งครับ เลี้ยวง่ายอยู่นะครับแต่ สไลด์ง่ายเหมือนกันอุ้ยเลี้ยวง่ายหักเร็วมาก หน้าเร็วมาก เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห นี่ครับดู ไปครับ ไปต่อ แต่ท่อรถคันนี้ก็เท่อยู่นะครับไม่เหมือนแลมโบคันไหนเลย ท่อยื่นออกมายาวๆสองอันนะ ดูแปลกตาดีนะครับ อย่างว่ารถสนาม เอาเบรก ไปครับ บางทีก็เข้าได้ดีบางทีก็สไลด์นะ แปลกจริง ไปครับ วิ่งยาวเกียร์เจ็ดทำงาน สามร้อยเท่าไหร่ว่ามา สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยยี่สิบนะครับ สามร้อยสามสิบครับ ได้ที่สาม สามร้อยสี่สิบครับ ถือว่าไม่หวือหวามากสำหรับ Lamborghini นะครับ โอเค เกือบชนนะ เรียบร้อยไปเลยไม่ทันนะครับได้ที่สามนะ แต่ความเท่ให้ที่หนึ่งไปเลย นะครับ เรียบร้อยไปสนามหนึ่งเดี๋ยวไปเจอสนามแล้วกันนะ มาครับเจอกันกับสนามต่อไปสนามที่โค้งเยอะๆนี่ก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะสไลด์ออกนะครับ ไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบากใจนะว้าวุ่นเลยครับ ไป <laughs> อ่าเฟอร์รี่ เอฟ สี่สิบ นะครับ ปากานี้โฮเอล่าอาร์แซงมา ไม่โดน checkpoint อีกแล้วครับ คือกะระยะผิดเลยนะหน้ามันไปเร็วนะครับ ไปครับ โอ้โหงี้ต้องใช้รถคันอื่นช่วยดันนะไม่ให้ทะลุออกไปนู่นนะครับ ถลายไปไกลเลยเมื่อกี้ถ้าไม่มีคันหน้านะ โอเค ตรงนี้เหมือนกันครับ ต้องระวัง โดนไหม checkpoint เมื่อกี้ โดนอยู่นะ เออ นิดเดียวจะโดนก็โดนครับ จะไม่โดนก็คือ ไม่โดนไปเลย เอารถชาวบ้าน ไปครับ อือหือ ไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบากใจก็ว้าวุ่นเลย ไปครับ อือหือ มา โอ้ย เกือบลงไป เกือบไปลงไปนอนใต้สะพาน วันนี้ทำไมมีแต่รถแรงๆกันนะ โอ้ย เรียบร้อยไปเลยสะบัดทิ้ง เรียบร้อยไปอีกทาง <laughs> โอ้ย เละครับวันนี้เละ เรามันก็เท่ซะด้วยสิ หนีก่อนครับทางนี้ เฮ้ยโดนเบียด โดนเบียด ลื่นลื่นลื่น ไปครับ โอ้โห โค้ง โอ้โห โค้ง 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 เบรก เรียบร้อย หืม ไม่ยอมไม่แซงหรอกนะ เดือดจัดเลยอะ เดือดจัด เดือดจัด ไปครับ สองร้อยกว่าไปแล้วครับ เกือบสามร้อยนะ โอ้โห มาจากไหนอะ รอด้วย มาจากไหน รอก่อน อื้อหือ ไอเรามันก็เท่ซะด้วยสิ นี่ก็ลำบากใจก็ว้าวุ่นกันไปครับ ได้ที่ห้าเลย เอาครับ ก็เสร็จกันไปครับกับ Lamborghini Huracan Super Trofeo Evo นะครับ อืม จริงๆชื่อมันยาวกว่านี้ แต่เราพูดแค่นี้พอนะ ก็เป็นรถที่น่าเร็วมากๆ แล้วก็ยังสไลด์ออกเหมือนเดิมเลยนะครับ Huracan ครับ ชอบสไลด์นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ